นะครับ อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโหมด normal นะครับ สามเก้าเก้า นะครับ คันนั้นคัน คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง กระบะนี่ก็เอาไว้ไปสวนนะครับ รุ่นนี้รุ่น X Power นะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ แป้นเป็น สแตนเลสนะครับ แล้วก็ บวกลบ volume จะมาอยู่ฝั่งพวงมาลัยนะครับ นะครับ ถ้าโหมด Eco เนี่ย สี่ร้อยสิบเก้า กิโลนะครับ สี่ร้อยสิบเก้า กิโล นี่ X Power นะ สังเกตสีเขียวนะครับ สังเกต แป้นเหยียบนะครับ แล้วก็ บวกลบ วอลลุ่มจะอยู่ฝั่งพวงมาลัยนะครับ ขับจริงไม่ถึงครับ ยังไงก็ไม่ถึงครับ เดี๋ยวนี้จะลองไปแบบใจเย็นๆดูนะครับ นะครับ ถ้าเราขับในโหมด ช่วยขับนะครับ มันจะทำให้ประหยัดพลังงานนะครับ ดูครับ ถ้าเราเหยียบคันเร่งไฟฟ้าเองเนี่ย อาจจะขึ้น มีสูงมี ต่ำบ้างนะครับ อันนี้มันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณสักห้าหกเจ็ด โดยประมาณนะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ร้อยนะครับ ห้าสิบเหลือแบตเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ วิ่งได้อีกสองร้อยโลนะครับ เราตั้งโหมด ช่วยขับไว้นะครับ ถ้าเราขับเองเนี่ยเหยียบคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เราให้มันช่วยขับมันจะง่ายกว่านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือก็คือสองร้อยโลนะครับ แต่ขับไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบโลนะครับ มีสายเข้านะครับ ครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์วิ่ง วิ่งได้เราวิ่งหมดประหยัดมาแล้วเนี่ย วิ่งมาแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองโล เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนแรกบอกได้สี่ร้อยสิบกว่านะครับ เอาจริงมันก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เราไปเชื่อ มากก็ไม่ได้นะรถไฟฟ้าเนี่ย แล้วก็บอกให้หักสัก สิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไว้อยู่นะครับเนี่ยครับ อันนี้ขนาดขับประหยัดแล้วนะ สิบหกจุดแปดเนาะ